วันนี้ผมพาเพื่อนๆมา เช็คราคา สมเด็จบางขุนพรหมนะครับที่วัดใหม่อมตรสนะครับเพื่อนๆเราจะมาเช็คราคากันอีกครั้งนะครับก็เคยพาเพื่อนๆมาแล้วนะครับแต่ก็มีวัตถุมงคล พระสมเด็จก็สร้างใหม่ก็มีนะครับวันนี้เรามาถึงวัดแล้วครับตามไปด้วยกันนะครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆอย่างเป็นทางการนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สามเสนซอยแปดนะครับ กำลังจะพาเพื่อนๆเข้าไป วัดใหม่อมตรสนะครับวันนี้เราจะไปเช็คราคา วัตถุมงคลของทางวัดอีกครั้งนะครับก็เคยพาเพื่อนๆมาแล้ว แต่ก็มีวัตถุมงคลพระสมเด็จ บางขุนพรหมรุ่นใหม่ๆออกมานะครับเราก็จะไปเช็คราคาอยู่เรื่อยๆนะครับ สำหรับวัตถุมงคล บางทีอาจจะเป็นวัดเดิมนะครับแต่เขาก็จะ เหมือน ออกวัตถุมงคลมาใหม่เราก็ต้องไปเช็คราคา ให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังเดินเข้าไปนะครับก็ไม่ไกลมากนะครับเพื่อนๆสำหรับผมนะไม่ไกลแต่คนอื่นอาจจะบอกว่าไกลนะครับ มอเตอร์ไซค์ไม่ค่อยได้ตังค์ผมเท่าไหร่ถ้าเดินได้ผมก็เดินนะครับเราเป็นสายลุย นี่ครับเพื่อนๆเดินเข้ามาแล้วครับ สำหรับวัดใหม่อมตรสนะครับ ก็สร้างขึ้นสมัยกรุงธนบุรีประมาณพศสองพันสามร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับไม่ปรากฏนามผู้สร้าง ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาแล้วเมื่อปีพศสองพันสามร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ วัดใหม่อมตรสก็มีชื่อเสียงในด้านวัตถุมงคลคือพระสมเด็จ กรุบางขุนพรหมนะครับโดยสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับเจ้าวาดวัดระฆังโคสิตราม รับเป็นประธานในการจัดสร้างพระพิมพ์สมเด็จ และก็พระเครื่องที่สร้าง จากผงอิทธิเจปัทมัง ตรีนิสิงเหนะครับ และมหาราช ตามที่เสมียนตราด้วงต้นตระกูล ธนโกเศษได้ขออนุญาตจัดสร้างขึ้น เพื่อบรรจุในองค์เจดีย์เมื่อพศสองพันสี่ร้อยสิบสามถึงสองพันสี่ร้อยสิบห้านะครับ เจ้าประคุณสมเด็จได้เมตตาโขลก ตำผงผสมผงวิเศษและอธิษฐานจิตปลุกเสกด้วยตัวท่านเองนะครับ ก็ วัดใหม่อมตรสก็เลยมีชื่อเสียง เป็นพระสมเด็จที่ สมเด็จพุทธจารย์โตเคยมาจัดสร้างนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไปเช็คราคา วัตถุมงคล ใน ปัจจุบันนะครับว่าจะราคาประมาณไหนนะครับติดตามไปด้วยกันนะครับ มาเริ่มตรงนี้เลยครับเพื่อนๆนี่พระศิวลีขนาดห้านิ้วบูชา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ขนาดห้านิ้วนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ แล้วมาตรงนี้เป็นสมเด็จขนาดหนึ่งนิ้วบูชา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ สำหรับตั้งหน้ารถนะครับ ก็คงมีกระจกให้นะครับ แล้วมา องค์ใหญ่นะครับสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับองค์ใหญ่ สมเด็จขนาดเก้านิ้วบูชา ห้าร้อย ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับไม่ใช่ห้าร้อย ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ขออภัย และนี่ขนาดเก้านิ้ว หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ สำหรับพระบูชานะครับ เป็นพระพุทธ นี่ครับ พระพุทธทรงเครื่องขนาดห้านิ้วบูชา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นี่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ขนาดห้านิ้วนะครับ ลมดำนะครับ แล้วมาตรงนี้เป็นขันน้ำมนต์นะครับ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ น่าจะเป็นทองเหลืองหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ เรามาดูพระสมเด็จกันนะครับ นี่ พระชุดผงพิเศษหกพิมพ์บูชา หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นี้ได้ทั้งชุดนะครับ มีพิมพ์เล็กแล้วก็ทรงกลมก็มีนะครับหกพิมพ์ทั้งหมดนะเพื่อนๆ ก็หลักพันก็ถือว่าโอเคนะครับพระผงสมเด็จบางขุนพรหม ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับ นี่ พิมพ์ใหญ่พิเศษ เอ บูชา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บูชา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ น่าเก็บนะครับเพื่อนๆนี่ สามร้อยห้าสิบเก้า พิมพ์ใหญ่พิเศษ บี นะครับ สีจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ละพิมพ์พิมพ์ เจ ดี พิเศษ บูชา สองร้อยสี่สิบเก้า นะครับนี่ แต่ละรุ่นก็สีต่างกันอยู่นะครับเพื่อนๆสอง สองพันห้าร้อยเท่าไหร่นี่ห้าสิบสี่ พิมพ์เส้นได้พิเศษ เอ บูชาสองร้อยเก้าสิบเก้าเพื่อนๆช่วยกันดูหน่อยนะครับพศก็ดูได้นะครับเผื่อผมอ่านผิด <laughs> เหมือนดูไปด้วยกันนะครับดูสดๆไปด้วยกัน บางทีก็อ่านผิดเหมือนกันนะผม พิมพ์อกครุฑพิเศษสองร้อยสี่สิบเก้านี่พิมพ์อกครุฑ นี้สองร้อยเก้าสิบเก้าพิมพ์เส้นได้พิเศษ B สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี่ครับ นี่เป็นพิมพ์รูปเหมือนสมเด็จบูชาสองร้อยนะครับ จะมีสีอย่างนี้ด้วยนะครับแล้วก็ สีเหมือนเนื้อว่าน พิมพ์เส้นได้พิเศษ เอ บูชา หนึ่งพัน นะครับ นี้ หนึ่งพัน นะครับ พิมพ์รูปเหมือนสมเด็จบูชาหนึ่งร้อยนะครับ นี่เป็นสมเด็จบางขุนพรหมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ อุดมมงคลนะครับรุ่นรุ่นอุดมมงคล นี่ หนึ่งร้อยพิมพ์ใหญ่นิยมบูชาหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ตรงนี้พิมพ์เส้นได้นะครับบูชาเก้าสิบเก้า โอ้นี้ไม่ถึงร้อยนะครับเก้าสิบเก้า นี้ แปดร้อยเก้าสิบเก้าพระชุดสิบสองพิมพ์นะครับมีทั้งหมดสิบสองพิมพ์เพื่อนๆนี่เป็นชุดอย่างนี้ สิบสองพิมพ์เลยนะ นี่สิบสองพิมพ์ แปดร้อยเก้าสิบเก้า น่าสนใจนะเนี่ย นี่เก้าสิบเก้า รุ่นอม อมตะอะไรนี่ นี่เก้าสิบเก้าเพื่อนๆพิมพ์เจดีพิมพ์เจดี พิมพ์เจดีเก้าสิบเก้า พิมพ์ปลกโพบูชาเก้าสิบเก้า ผมว่าคงถูกอกถูกใจสำหรับใครที่ชอบสะสม พระสมเด็จนะครับ ถือว่าราคาไม่สูงนะนี่เก้าสิบเก้าเองเพื่อนๆเก้าสิบเก้าเองแบบกลมแล้วก็แบบเป็น เหมือนพระสมเด็จมีพุทธจารย์โตนะครับนั่งอยู่นี่ นี่ก็น่าจะราคาเดียวกันนะเพราะเขาติดอยู่ ป้ายเดียวน่าจะ ราคานี้ ถือว่าไม่สูงนะครับ ถือว่าไม่สูง เก้าสิบเก้าเองนะครับ นี่ นี่ก็จะเป็นคนละสีนี่ก็เก้าสิบเก้าพิมพ์สังฆาทิ เก้าสิบเก้า อ่านผิดอ่านถูกขออภัยนะเพื่อนๆดูไปด้วยกันเพราะว่าผมจะถ่ายสดไปเลยนี่ครับบูชาห้าสิบเก้านี่ ห้าสิบเก้านี่จะองค์เล็กๆเองนะ ไม่ใหญ่ ดูในรูปเหมือนใหญ่ไม่ใหญ่นะนี่ห้าสิบเก้านี่จะเป็นผ้าผงเล็กๆมีกล่องให้ ห้าสิบเก้า นี่ก็เก้าสิบเก้า นี่เก้าสิบเก้า วันนี้ผมเห็นคนเข้ามาเช่าบูชาเยอะเลยนะครับเพื่อนๆนี่เก้าสิบเก้าผมเห็นเขามาเช่าบูชาเอาทีเยอะเลย เหมือนเขาก็น่าจะนำไปเก็บไว้สะสมนะครับเพื่ออนาคต นี่พิมพ์ฐานเก้าสิบเก้า นี่ ว่าต่อไปราคาพระสมเด็จก็จะมีราคานี่ก็คงเป็นเบ้านะครับเป็นเบ้า นี่พิมพ์จันลอยบูชาร้อยยี่สิบ พิมพ์จันลอยนี่จะ ราคาร้อยยี่สิบนะครับ นี่พิมพ์ใส่ญาติสองร้อยนะครับพิมพ์ใส่ญาติ นี้เป็น ปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับเพื่อนๆ พระผงสมเด็จนะครับพิมพ์พิมพ์เล็กๆทุกพิมพ์บูชาสามร้อยนะครับ บูชาร้อยยี่สิบอ๋อนี้อ่านไปแล้ว นี่น่าจะอยู่สามร้อย สองพันห้าร้อยสี่สิบเบ้าทุกเล็กพันสองเหรียญจอบเล็ก โอ้นี่พันสองนี่เหรียญจอบเล็กนี่หกร้อย นี่ร้อยเก้าสิบเก้ารูปหล่อสมเด็จเล็กนวโรหะ เล็กๆเองเพื่อนๆนี่จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง นี่สองร้อยสี่สิบเก้า เป็นรูปหล่อเหรียญสมเด็จโตรุ่น อมตะมงคลปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับเป็นรูปหล่อ สอง สอง สองร้อยสี่สิบเก้าแล้วก็เป็นเหรียญ นี่ก็สองร้อยสี่สิบเก้า เนื้อนวโลหะ เล็กนวโลหะ นี่เป็นล็อกเก็ตสมเด็จโตนะครับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ทำออกมาได้สวยนะครับมีรหัส นี้สมเด็จบางขุนพรหม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ อมตะมงคลรังสีนะครับนี่เป็นเหรียญหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สมเด็จเนื้อทองแดงผิวไฟ สวยแล้วก็ราคาไม่สูงนะเพื่อนๆนี่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นี่หลวงพ่อเทียมหลวงพ่อเทียมหรือหลวงพ่อเทียนอ๋อหลวงพ่อเทียมล็อกเก็ตพระครูพิพัฒน์หลวงพ่อเทียมนะฮะ นี่เป็น หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เป็นเหรียญชุดพิเศษแปดเหรียญ อาร์มนะครับมีเนื้อเนื้อทุกเนื้อเลยครับอยู่นี่นะครับ นี่ เนื้อนาคเนื้อเงิน นี่ ตรงนี้บูชาหกร้อยสี่สิบเก้าเหรียญอาร์มนวโรหะ สมเด็จบางขุนพรหมนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับบางบางเหรียญก็หมดไปแล้วนะครับมีแต่ป้ายนี่หกร้อยสี่สิบเก้าเหรียญพระพุทธนวโรหะ หกสี่เก้านะครับหกร้อยสี่สิบเก้านี่ก็เป็นชุดนะครับเพื่อนๆเป็นชุดก็มีอยู่แปดเหรียญนะครับ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับมีทุกเนื้อเหมือนกันนะครับนี่ เขาก็จะระบุเนื้อไว้ว่ามีเนื้อนาคเนื้อเงินเนื้อทองแดงอะไรอย่างนี้ อืม นี่นี่ นี่องค์โอ้ นี่หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นสี่เก้าเก้าหรือเปล่าหนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อยู่ไกลมากเพื่อนๆขออภัยนะถ้าอ่านผิด ถ้า <laughs> อ่านผิดก็น่าจะหลักหมื่นอยู่นะองค์ใหญ่ หลังจากพาเพื่อนๆเช็คราคาวัตถุมงคลแล้วก็จะพาเข้าไปกราบนะครับ เข้าไปกราบรูปหล่อสมเด็จพุทธจารย์โต แล้วก็จะพาไป ชมวัตถุมงคล รุ่นต่างๆนะครับที่จัดแสดงไว้ให้เราชมนะครับ ตรงนี้จะ ไม่ให้เช่าบูชานะครับเหมือนว่าเขาจัดแสดงไว้ในตู้ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชม เพื่อนๆมีโอกาสก็แวะมาได้นะครับสำหรับวัดใหม่อมตรส มาง่ายๆนะครับสำหรับใครที่อยู่ กรุงเทพนะครับ หรือใครอยู่ต่างจังหวัดมีโอกาสเดินทางมากรุงเทพก็ มากราบ ขอพรได้นะครับ ก็เป็นวัดที่สมเด็จพุทธจารย์โตเคยมา สร้างวัตถุมงคลนะครับนี่ครับ เราก็มากราบขอพร ถือว่าเป็นบุญของเรานะครับ ที่ได้ เดินตามรอยมากราบ สมเด็จพุทธจารย์โตซึ่งท่านเคยมานะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ตู้ ที่เขามีวัตถุมงคลที่ว่าเคยจัดสร้างนะครับ ไว้มากมายนะครับ แต่ตรงนี้ไม่ได้ให้เช่าบูชานะครับ เป็น พระ เชิญชมพระสมเด็จของของวัดใหม่อมตรสนะครับ นี่ที่ทางวัดเคยจัดสร้างนะครับ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ครับเพื่อนๆนี่สุดยอดเลยมีทุกรุ่นนะครับ มีทุกรุ่น นี้เป็นรุ่นเก่านะครับถ้าราคาเช่าตอนนี้ก็อาจจะ ราคาสูงนะครับแต่นี่ถือว่าเรามีบุญนะครับที่ได้มาเห็นนะครับนี่ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ครับเพื่อนๆเป็นเหรียญแล้วก็พระผงรุ่นต่างๆนะครับ ซึ่งเขาทางวัดได้จัดแสดงไว้ก็จะบอกชื่อรุ่นนะครับ เพื่อนๆมีโอกาสก็แวะมาได้นะครับนี่ สองพันห้าร้อยเก้า นะครับ พระผงสมเด็จนี่ครับ มีรุ่นต่างๆก็จัดแสดงแล้วก็ มีคำอธิบายเล็กๆให้เรานะครับ ได้ชม นี่ ด้านล่างก็มีนี่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับเพื่อนๆคือทางวัดได้จัดสร้างไว้เขาก็จะเก็บไว้ส่วนหนึ่งไว้จัดแสดงนะครับนี่ก็เป็น สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับมีเหรียญมีพระกริ่งก็มีนะครับแล้วก็เหรียญ ต่างๆแล้วก็รูปหล่อของสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับนี่ ก็จะบอกไว้นะครับ ว่าจัดสร้าง ยังไงแบบไหนพศอะไรนะครับ มีโอกาสก็แวะมาได้นะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ครับเพื่อนๆชุดนี้นะครับ ที่จัดแสดงอยู่นะครับนี่ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ สวยมากนะครับเป็นชุดรูปหล่อและก็เหรียญนะฮะ นี่ก็เป็นสมเด็จรูปหล่อนะครับนี่ ปี เท่าไหร่เมื่อกี้ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นี่แหละครับประมาณนี้นะครับ นี่ สองพันห้าร้อย สามสิบเก้า ก็มีนี่นี่ กระจกสะท้อนมองไม่ค่อยเห็นนี่ ตรงนี้ ทางวัดก็จัดแสดงไว้นะครับให้เพื่อนๆได้มาชม เข้ามาชมฟรีครับเพื่อนๆแล้วแต่เราจะ บริจาค ทำบุญไม่ได้บังคับกันนะครับนี่ ถ้าเราไป ชมทั่วไปก็จะไม่มีโอกาสได้เห็นนะครับ นี้ถือว่าเราได้มาเห็นนะครับเพราะว่าทางวัดได้จัดแสดงไว้ นี่ก็จะเป็นรูปภาพนะครับ สองพันห้าร้อยเก้า นะครับ ตอนจัดสร้างครับ ตอนจัดสร้างตอนมีพุทธาภิเษกนี่อาจารย์ร่วมปลุกเสกมีใครบ้างนี่เขาจะเขียนบอกนะครับ นี่มีหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม หลวงพ่อเต๋วัดสามงาม พระอาจารย์ทิมวัดช้างให้ โอ้โห สุดยอดทั้งนั้นเลย ที่มาประกอบพิธีพุทธาภิเษกนะฮะ ใครได้ชุดนี้ไปก็สุดยอดเลยนะครับเพื่อนๆ สำหรับวัตถุมงคลพระสมเด็จ ของวัดใหม่อมตรสนะครับ สองพันห้าร้อยเก้า นะครับ จัดสร้างดีพุทธาภิเษกดีนะครับ นี่ก็เป็นรูปให้เราได้เห็นได้ศึกษานะครับ ตรงนี้ก็ประมวลภาพพิธีเปิดกลุ ยี่สิบสี่ พศสองพันห้าร้อย โอ้ นานแล้วนะเนี่ย เป็นภาพสมัย สองพันห้าร้อย เพื่อนๆ จอมพลประภาสนะครับ สมเด็จโอ้เกจิร่วมปลุกเสกนี่ไม่ธรรมดา นี่นี่นี่หลวงพ่ออะไรหลวงพ่อเต๋ เดี๋ยวผมมองก่อน <laughs> หลวงพ่อเต๋หลวงพ่อเงินนี้มา หลวงปู่โต๊ะก็มา หลวงปู่โต๊ะ นี่ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี โอ้สุดยอดเลย สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด โอ้ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สมัย สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เลย รวมเกจิอาจารย์เลย วันนี้ก็แค่นี้นะครับเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ